ถ้าบ้านไหนมีลูกมากกว่า1คนนะคะไม่ว่าจะ2คน3มคน4ี่คนนะคะหมอแนะนําเลยว่าต้องหาโอกาสนะคะไปกับลูกคนใดคนหนึ่ง2ต่อ2บ้างนะคะเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ,ะเพื่อที่เขาจะได้มีเวลาส่วนตัวกับเรานะคะเด็กแต่ละคนนะคะเขาต้องการการเป็นส่วนตัวกับเราอยู่แล้วนะคะบางทีเขาอาจจะอยากแบบพูดอะไรบางอย่างที่แบบ เฉพาะอยากให้เราทราบคนเดียวแบบเพราะบางทีอะคะ่ะเราจะได้เห็นมุมบางมุมของลูกที่เราอาจจะไม่ได้เห็นถ้าลูกอยู่กับพี่หรืออยู่กับน้องนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนนะไม่เหมือนกันอย่างลูกหมอเนี่ยมีสองคนคนนึงก็จะแบบชายนิง่งแบบเป็นคนที่แบบเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อีกคนหนึ่งก็จะแบบเหมือนเงียบๆนะคะแต่เวลาที่เราไปกับเขาเนี่ยไปกับคนเล็กที่แบบดูเหมือนจะเงียบๆเนี่ยไปกันสองต่อสองเนี่ย<ม>เขามีการแสดงออกที่แบบเป็นอิสระมากนะคะคือมันแบบคนละแบบกับเวลาที่เขาอยู่กับพี่เลยนะคะคือเราไม่อยากให้แสงของคนใดคนหนึ่งบดบังอีกคนหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องหาเวลานะคะไปด้วยกันกับอีกคนหนึ่งนะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ยคือเขามีความน่ารักคนละแบบมีความสามารถคนละแบบมีความเก่งคนละแบบนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสได้ไปกับลูกคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็จะทําให้เราได้คนพบบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นเวลาที่เราอยู่รวมกันหลายๆคนค่ะแล้วก็จะเป็นเวลาที่เขาได้แสดงความเป็นตัวของเขาเองจริงๆกับเราด้วย